สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระวจนะสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสี่สิบเก้าถึงห้าสิบหกนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการปลอบโยนโดยพระวจนะพระคัมภีร์ตรงนี้ในพระคัมภีร์สดุดีแบ่งเป็นยี่สิบสองตอนด้วยกันและตอนนี้เป็นตัวอักษรที่ใช้คำว่าซายิน นะครับข้อสี่สิบเก้าถึงห้าสิบหกได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าขอทรงระลึกถึงพระวจนะของพระองค์ที่มีต่อผู้รับใช้ของพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระองค์หวังอยู่นั้น คือการเล้าโลมในการทุกข์ยากของข้าพระองค์คือพระสัญญาของพระองค์ให้ชีวิตแก่ข้าพระองค์คนโอหังเยาะเย้ยข้าพระองค์ยิ่งนักแต่ข้าพระองค์ไม่หันเสียจากพระธรรมของพระองค์เมื่อข้าพระองค์คิดถึงกฎหมายของพระองค์ในโบราณกาลข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ได้รับการเล้าโลมใจความกลิ้วอันเร่าร้อนฉวยข้าพระองค์ไว้เหตุเพราะคนอธรรมผู้ละทิ้งพระธรรมของพระองค์กฎเกณฑ์ของพระองค์ได้เป็นบทเพลงของข้าพระองค์ในเรือนที่ข้าพระองค์อาศัยอยู่นั้นข้าแต่พระเจ้าในกลางคืนข้าพระองค์ระลึกถึงพระนามของพระองค์และปฏิบัติตามพระธรรมของพระองค์พระพรนี้ได้ตกมายังข้าพระองค์คือที่ข้าพระองค์ได้รักษาข้อบังคับของพระองค์ไว้ในพระคัมภีร์ตรงนี้มีคำว่าพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์เนี่ยนะครับหรือเล้าโลมใจข้าพระองค์คำว่าเล้าโลมในที่นี้ในข้อที่ห้าสิบและข้อห้าสิบสองนั้นได้พูดถึงใช้คำว่านาคามนาคามนั้นหมายถึงเป็นคำเดียวกับตอนที่โยเซฟได้พูดกับพี่ๆที่ขายเข้ามานะครับบอกว่าพี่อย่ากลัวเลยเราจะบำรุงเลี้ยงทั้งพี่ทั้งบุตรด้วยคำว่าอย่ากลัวที่นี้เป็นคำปลอบโยนทำให้พี่เนี่ยนะครับได้รับการอุ่นใจเกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าครับในความทุกข์ของเราพระเจ้าก็สามารถจะปลอบโยนเราด้วยพระวจนะจากอะไรบ้างครับจากสองเรื่องด้วยกันจากพระคัมภีร์ตรงนี้อันที่หนึ่งครับปลอบโยนจากความทุกข์ใจเพราะการข่มเหงแน่นอนว่าเมื่อเราเองเจอความทุกข์ยากในข้อห้าสิบนี่คือการเล้าโลมในความทุกข์ของข้าพระองค์คือพระสัญญาของพระองค์ให้ชื่อแก่ข้าพระองค์ พระเจ้าสามารถเล้าโลมใจเราในข้อที่สี่สิบเก้ามีคนทำร้ายเขาแต่เขาหวังในพระวจนะของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าก็เล้าโลมเขาข้อห้าสิบเอ็ดได้บอกว่าคนโอหังทำร้ายใจเขานะฮะข้อห้าสิบก็เช่นเดียวกันดังนั้นเองเนี่ยนะครับคนที่เขียนพระคัมภีร์ตรงนี้เขารู้ดีว่าเขาเองต้องพึ่งพระวจนะของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปลอบโยนเขาเพราะคนที่เย้ยหยันเขา แต่จุดยืนของเขาก็คือใครจะเยาะเย้ยยังไงเขาจะยึดมั่นในทางของพระเจ้าอยู่เสมอนั่นคือประการที่หนึ่งครับประการที่สองก็คือปลอบโยนจากความโกรธเพราะคนเหล่านั้นกำลังละทิ้งพระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าก็ ก็ใช้เหมือนกันนะครับก็คือความเร่าร้อนในพระคำของพระเจ้านั้นอยู่ในใจของพระองค์เนี่ยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าทรงกลิ้วคนเหล่านั้นที่เอาของมาขายในพระวิหารนะครับเช่นเดียวกันในตอนนี้ความกลิ้วของคนนี้นะครับความโกรธของคนคนนี้เนื่องจากคนเหล่านั้นเนี่ยทิ้งพระวจนะของพระเจ้าไปแต่ส่วนเขาเองเขาบอกว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นบทเพลงของเขาเป็นคำภาวนาของเขาเขามีความรู้สึกว่าทำไมคนเหล่านี้ทิ้งพระวจนะของพระเจ้าไปเพราะว่าความจริงแล้วพระวจนะของพระเจ้านั้นงดงามยิ่งนักแต่ทำไมคนเหล่านั้นทิ้งไปทั้งที่เขาเป็นชนชาติของพระเจ้าดังนั้นเองวันนี้นะครับก็ขอหนุนใจเราว่าไม่ได้หมายความว่าพระวจนะอันดีงามของพระเจ้านั้นจะทำให้ทุกคนรักพระเจ้า แม้คนเหล่านั้นฟังคำของพระเจ้าแต่เขาก็อาจจะเป็นคนหนึ่งครับที่จะทิ้งพระวจนะของพระเจ้าและไม่ใยดีกับพระวจนะของพระองค์ อย่างนั้นเองไม่จำเป็นครับที่เราจะต้องมีความรู้สึกว่าคนอื่นทำไมทิ้งพระวจนะของพระเจ้าตัวเราขอแล้วครับอิ่มเอิบกับพระวจนะของพระเจ้าคนอื่นจะเป็นยังไงเรื่องของเขาเพราะถ้าเรายิ่งไปแย่เรายิ่งทำอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นถ้าเกิดขึ้นก็อธิษฐานเพื่อเขาแล้วกันนะครับขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับในข้อที่ห้าสิบสี่กฎเกณฑ์ของข้าพระองค์เป็นบทเพลงของข้าพระองค์หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าชีวิตของเขาแต่ละวันแม้ว่าจะอยู่ในต่างถิ่นหรือจะเป็นเชลยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเองก็จะสรรเสริญพระเจ้าต่อให้มีคนอื่นนั้นทำให้เขารู้สึกย่ำแย่เขาก็จะสรรเสริญพระเจ้าเหมือนกับเปาโลได้ทำเมื่ออยู่ในคุกข้อห้าสิบห้า ห้าสิบหกก็ได้บอกว่ากลางคืนระลึกถึงนามของพระเจ้าและเขารู้สึกว่าสิ่งที่ได้ทำเนี่ยนะครับเป็นพระพรในชีวิตของเขา คนที่ติดตามพระเจ้ารับการปลอบโยนในพระวจนะของพระเจ้ามันเป็นพระพรมากมายครับและนี่ขอบคุณพระเจ้าครับเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากการข่มเหงหรือจากปัญหาของคนเหล่านั้นที่ไม่เอาจริงเอาจังกับพระวจนะของพระเจ้าเราจะปลอบโยนตัวเองด้วยพระวจนะ นะครับอย่าไปให้อารมณ์ของเราพาเราไป แต่ให้พระวจนะของพระเจ้านำใจเราให้สูงขึ้นอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์ขอปลอบโยนข้าหลายเล้าโลมใจข้าหลายด้วยพระวจนะของพระองค์ไม่ว่าจะเจอการข่มเหงหรือความทุกข์หนักใจที่บรรดาคนรอบข้างไม่เอาพระองค์เจ้าขอให้ข้าหลายได้มั่นคงและติดตามพระองค์ต่อไปอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ